มาถึงช่วงคิดใสไทยแลนด์นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันคนพิการแห่งชาติ คุณปอวีรินทิราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคนพิการที่น่าชื่นชมมาฝากน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Family Tree คิดใสไทยแลนด์ เปิดเวทีสู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริงเพื่อค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี สิบสาม คนค่ะ ในวันพรุ่งนี้เป็นวันคนพิการแห่งชาตินะคะ วันนี้เลยมีเรื่องราวดีๆที่น่าชื่นชมเกี่ยวกับคนพิการมาฝากกัน ไปชมกันเลยค่ะ
มูลนิธิคนพิการไทย เป็นมูลนิธิที่เกิดขึ้นจากคนพิการ โดยคนพิการและเพื่อคนพิการค่ะ
เริ่มก็คือเป็นคลินิกมนุษย์ล้อ แล้วก็เริ่มซ่อมรถโยกรถวีลแชร์กับคนพิการแล้วก็ขยับขยายมาจนปัจจุบันก็ได้เป็นโรงงานเล็กๆพอที่จะผลิตอุปกรณ์สำหรับเป็นเครื่องมือ ในการช่วยคนพิการในในต่างจังหวัดได้ครับ หลักก็คือเป็นโรงงานของคนพิการครับ แต่เป็นเป็นงานเหล็กเราจึงต้องมีคนไม่พิการร่วมอยู่ด้วยแต่ยึดยึดหลักว่าเราต้องจ้างคนพิการมาช่วยกันออกแบบออกเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปช่วยคนพิการของพวกเราได้เองแล้วก็เป็นการบอกสังคมว่าคนพิการนั้นเราแค่เพียง เพียงบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งของร่างกายแต่ ชีวิตและมันสมองของเรายังสามารถทดแทนในสิ่งที่เราขาดไปได้ครับ
ที่มูลนิธินี้นะคะยังมีโรงงานเพื่อผลิตซ่อมบำรุงรถของคนพิการอีกด้วยค่ะ ใช้ชื่อว่าคลินิกมนุษย์ล้อค่ะ และความน่ารักอีกอย่างของที่นี่ก็คือ การให้คนพิการมาช่วยงานในโรงงานด้วยนะคะ
คลินิกมนุษย์ล้อเป็นกิจกรรมของเราอันหนึ่งที่ที่มุ่งเน้นในการ ส่งเสริมการซ่อมบำรุงทั่วไปเขาก็มีคลินิกที่รักษาคนแต่พวกเราก็คิดกันว่าไอ้คลินิกเราเนี่ยก็มีไว้สำหรับการรักษา รักษารถหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์ของเราเป็นแขนเป็นขาหรือเป็นเป็นเครื่องช่วยที่จะให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างอิสระในสังคมนี้ครับ
เอ่อขาครับพิการขาสองข้างตอนนี้ใส่ขาเทียมอยู่ก็คนพิการเราตอนนี้ก็สังคม เปิดกว้างขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนสมัยนี้ก็ถ้า อยากจะมีงานทำหรืออะไรอย่างนี้ก็ ง่ายกว่าเมื่อก่อน
ตั้งแต่เข้ามาก็ปลายปีสามเจ็ดตอนนี้ก็มาสิบแปดปีแล้วครับ ผมเป็นอัมพาตครึ่งตัวเลยครับทั้งหมดแม้เราจะพิการแต่เราก็อย่าท้อแท้ในชีวิต ขอให้ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพราะว่ายังไงเราก็เป็นเพื่อนพิการด้วยกัน ก็ อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนเดี๋ยว ถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยคนอื่น แต่เต็มใจช่วยเต็มที่ครับ
คิดใสไทยแลนด์ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ
น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ นับเป็นการส่งเสริมศักยภาพของกลุ่มคนพิการได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ คิดใสไทยแลนด์ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆด้วยนะคะ